Hi Hi ทุกคนสวัสดีครับ เป็นเวลากว่า สิบเอ็ด patch แล้วที่เกม HonkaiStarRail นั้นได้เปิดมาให้เราได้เล่นกัน การออกแบบตัวละครใหม่ๆนั้นก็ช่วยสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็น mechanic dodge ตัวละครที่มี damage สดแรงๆ มาให้เราได้ชิมกัน และที่เราจะลืมไปไม่ได้เลยก็คือ mechanic การ follow up attack ซึ่งใน patch แรกๆนั้นเราแทบจะไม่ได้เห็นตัวละครที่ทำ damage ด้วย mechanic นี้สักเท่าไหร่ยกเว้นคาร่า แต่ในปัจจุบันนั้นเรามีตัวละครที่ทำ damage follow up attack ได้มากมาย พวกเราผู้เล่นก็ต่างคาดหวังว่าเกมนี้จะออกตัวละครที่ทำให้เราได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ และเล่นสนุกๆมา และขอโทษที่เกริ่นมาอย่างยาวนานยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คู่มือการเล่นคาร่าแหม ใครไปอดแซวได้ให้ตัวละครนี้นั้นเหมือนคาร่าก็ไม่ใช่ว่าตัวละครนี้จะเหมือนคาร่าไปซะทุกอย่าง เพราะยังไง commu เขาก็แซวกันว่าเป็นคาร่า Pro Max เนี่ย ผมว่ายังไงมันก็ต้องดีกว่าคาร่าปกติอยู่แล้ว แล้วผมก็จะอธิบายมาในคลิปนี้ ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คู่มือการเล่น Yunli ฉบับสมบูรณ์ Yunli นั้นเป็นตัวละครที่มี role ก้ำกึ่งระหว่าง main ดี พี เอส กับ Secondary ดี พี เอส ซึ่งมันก็ไม่ถึงกับเป็นตัวละคร sup เพราะว่า skill เองนั้นก็ไม่ได้ sup ใครได้ ผมเลยเรียก Secondary ดี พี เอส เพื่อจำกัดความแบบนี้ง่ายมากกว่า แต่ที่ตัวละครนี้นั้นจะดูเป็น hyper carry ก็ต้องบอกก่อนว่าก็ไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าตัวของ Yunli เองนั้น flexible มากกว่าที่เราคิด อะไรที่คาร่าทำได้ Yunli ก็ทำได้ และทำได้ดีกว่าในหลาย ๆ เรื่อง แต่ว่าตัวละครนี้นั้นก็มีข้อเสียใหญ่ ๆ อยู่ก็คือการกด auto นั้นมันจะไม่ maintain ulti ของเรา เพราะว่ามันจะใช้เลยทันทีถ้าหากว่าใช้ได้ ซึ่งอาจจะใช้ผิดจังหวะ ซึ่งนั่นทำให้เราสูญเสีย damage ไป เพราะว่า damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนมากนั้นอยู่ที่ ulti ซึ่งมันนับเป็นการ follow up เหมือนกัน ซึ่งตัวของ Yunli นั้นมีการ follow up สอง แบบก็คือ slash กับ call ซึ่งแน่นอนว่าแบบ call นั้นจะได้ buff ก็ต่อเมื่อกด ulti ซึ่งการทำงานก็คือเมื่อกดใช้น้องจะได้ crit damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยั่วยุมอน และตั้ง parry จนถึง action ถัดไปเท่านั้น เมื่อถูกโจมตีขณะ parry เนี่ยน้องจะปล่อย call ซึ่ง call นั้นจะแตกต่างกับ slash ก็คือจะมี damage สูบออกมา หก ครั้งซึ่งแรงมากๆ แต่ถ้าไม่โดนโจมตีนั้นก็จะปล่อย slash แทน ดังนั้นถ้าเรากดใช้ ulti ผิดจังหวะเนี่ยตัวคูณ ห้าร้อยหกสิบถึงเจ็ดร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยก็จะหายไปเลย และไหนๆก็พูดถึง slash แล้วก็แวะมาดู skill แล้วก็ talent ของน้องกันสักหน่อย skill คือการตีหมู่ สาม ตัวแล้วก็จะ heal ให้ Yunli ด้วย ซึ่ง heal ตามค่า เอ ที เค นะ สบายใจได้ ไม่ต้องปั้น เอช พี เลย และ talent ก็คือเมื่อน้องถูกโจมตีนั้นน้องจะเคาน์เตอร์สวนไปซึ่งตัวคูณก็จะเท่ากับ skill เลย และยังเป็นการเคาน์เตอร์หมู่อีกด้วย ซึ่งน้องจะได้พลังงานอีก สิบห้า หน่วย ซึ่งตัวของ Yunli นั้นเป็นตัวละครที่ cost ของ ulti นั้นมากถึง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอย่าเพิ่งใจเสียไป เพราะว่าน้องนั้นแบ่ง ulti ออกเป็นสอง stack stack ละร้อยยี่สิบ นั่นเอง ดังนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลไหวชิลอยู่แล้ว สรุปคิดคร่าวๆของ Yunli ก็คือตัวละครนี้นั้นไม่ได้เน้นทำ damage turn ตัวเองสักเท่าไหร่ และ damage หลักของน้องเองก็อยู่ที่เขาซึ่งผมนับว่าเป็น damage ulti ไปเพราะว่ามันฟังดูง่ายดี แต่ถ้าเกิดจะเหมารวม slash ไปด้วย ซึ่งทั้งคู่เองก็เป็นการเคาน์เตอร์หมู่ ซึ่งนี่นั้นก็นับเป็นข้อได้เปรียบระหว่างน้องกับคาร่าเลยก็ว่าได้ และการที่ Yunli จะเก่งแค่ไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องโดนตีบ่อยแค่ไหนด้วย และที่สำคัญอย่าลืมว่าการกด ulti ให้ตรงจังหวะเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกันไม่งั้นงานหยาบชัวร์แต่อย่าเพิ่งใจเสียไปเพราะว่าอะไรแบบนี้มันแก้ได้ด้วยการจัดทีมอยู่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในหัวข้อทีม comp ถ้าเราพูดในเชิง value เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะพูดยาก ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่อง damage นั้นผมว่าผมไม่ห่วงเลยค่อนข้างจะหายห่วงมากๆ ซึ่งมันจะ meta ไหมมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมอน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทีมแค่ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเราต่างหากเราผู้เล่น ถ้าเกิดว่าเราเล่นมือก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรตัวนี้โหดแน่นอน เพราะว่าตัวละคร damage หมู่กายภาพที่ดูใช้งานจริงได้ในคอนเทนต์ทั่วๆไปเนี่ยก็ดูไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อย auto นั้นตัวละครนี้อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดอย่าหยิบมาเล่นเลยดีกว่า เพราะยังไงตัวน้องเองก็ยังพอมี damage อยู่ ขึ้นอยู่กับ อาร์ เอ็น จี ล้วนๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากวัดความ lucky เนี่ยก็ลองดูได้ ถ้าเป็นคนชอบความ funny ตัวละครนี้ก็ดูปั่นดี ไม่ใช่ดูดีนะดูปั่นดี เพราะว่า mechanic นั้นก็ไม่ได้มีอะไรสักเท่าไหร่เลย นอกจากคาร่าที่เล่นยากมากขึ้น damage แรงขึ้น ซึ่งผมก็ถือว่ามัน balance แหละ สมเหตุสมผล แต่ถ้าคุณไม่ได้มี damage กายภาพเลยเนี่ยยังไงตัวนี้ก็ควรเปิดอยู่แล้ว ซึ่งการมีตัวละคร ดี พี เอส ให้ครบทุกท่าเนี่ยในเกมนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆ แล้วสถานการณ์ไหนที่ไม่ควรเปิดล่ะ ก็คือสถานการณ์ที่คุณไม่ได้ชอบตัวละครนี้เลยครับ ไม่มีเหตุผลอื่น ดังนั้นลองตัดสินใจกันเองได้เลย แต่ถ้าคุณยังไม่มี damage กายภาพหมู่แจมๆเนี่ย ตัวละครนี้มันดีจริงๆนะเว้ย เปิดเลยเปิดก่อนเดี๋ยวค่อยคิด แต่ถ้าเกิดว่าใครยังคิดไม่ได้ก็ลองกดเข้าไปทดลองเล่นกันได้เลย เมื่อเราตัดสินใจที่จะกดน้องกลับมาแล้วเนี่ย เราก็มาดูวิธีปั้นกันสักหน่อยดีกว่า น้องนั้นเป็นตัวละครที่ปั้นง่ายไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ซึ่งตัวของ main stat ที่เราโฟกัสก็คือ cri ตาม balance ของเรารองเท้าเป็น เอ ที เค สร้อยเป็น เอ ที เค แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้ อี อาร์ ไปก่อนได้ แต่ยังไงผมก็เชียร์สร้อย เอ ที เค เป็นหลักอยู่แล้ว เพราะว่ามัน realistic มากกว่าในหลาย ๆ ทีม และลูกแก้วนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสจะใส่ เอ ที เค หรือโบนัสกายภาพก็ได้ มันไม่ต่างกันมาก ขึ้นอยู่กับ substat อันไหนดีกว่าเราสามารถใส่นั้นได้เลย ซึ่งเซตที่เราจะใส่นั้นก็มีค่อนข้างหลากหลายเซต แต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือเซตใหม่ เซตนี้นะจะดีที่สุดเพราะว่าน้องนั้นได้ crit damage จากการกด ulti และ cri rate อีก ซึ่งน้องเป็นตัวละครที่มี เอ ที เค เยอะมากๆอยู่แล้ว พอเทนเม็ดย่อยๆนั้นส่วนใหญ่นั้นเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ดังนั้นการได้ cri มาช่วยเรื่อง balance เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีกว่ามากๆ และนั่นจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเซตกายภาพนั้นถึงดู drop กว่าเซตอื่น แต่ถ้าเกิดว่าเราทำ cri rate ไม่ค่อยได้เนี่ย การใส่เซตเลือดนั้นเพื่อให้เราได้ cri rate เนี่ยมันก็ดีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่า balance relic เราดีอยู่แล้วเนี่ย ก็ใส่เซตอื่นแทนได้ ส่วนเซตตีต่อเนื่องนั้นจะใช้ได้ดีก็ต่อเมื่อมี buff เขาเท่านั้น ส่วนเซตพาวเดียนั้นจะดีก็ต่อเมื่อมีมอนที่ติด debuff เยอะๆ ซึ่งถ้าเราสามารถ full buff ได้เนี่ย เซตนี้จะมี damage เป็นอันดับ สอง เลย และส่วนเซตอื่นก็สามารถใส่ไปก่อนได้แบบยำๆไป ถ้าเกิด substat อันไหนดีก็สามารถใช้แทนกันได้หมด ยังไงก็ substat ของเราเป็นตัวตัดสินละกันนะ และส่วนของเซตประดับนั่นเองเราก็ไม่ได้มีตัวเลือกเยอะแยะอะไรมากมาย ซึ่งผมจะแนะนำก็คือเซตโลกสิบ เพราะว่าเราสามารถเก็บ stack โบนัส ดี เอ็ม จี ได้จากการ follow up attack อยู่แล้ว และเราจะได้crit damage อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งดีมากๆ และอีกเซตก็คือเซตโลหก ซึ่งผลของเซตเนี้ยเราก็ได้ใช้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น crit rate และโบนัส ulti เองก็ตาม ซึ่งตัวของเขาเองก็นับเป็น damage ulti นะ ซึ่งมันถือว่าตอบโจทย์ Yunli สุดๆ ส่วนเซตอื่นนั้นผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ยังไงมันก็ใช้ได้ ยังไงใครมีไหนก็ใช้ไปก่อนระหว่างฟาร์มหาของดีๆให้น้องก็แล้วกัน เมื่อเรารู้แล้วว่าตัวละครนี้ปั้นยังไงใส่เซตอะไร เรามาดูกันต่อที่ Light Cone ดีกว่า มันค่อนข้างจะเป็นปัญหาโลกแตกใช้ได้ แต่ไม่เป็นไรผมจะสรุปให้ฟัง แอล ซี ประจำตัวนั้นดีอยู่แล้ว แค่เพิ่มโอกาสโดนตีนั้นให้น้องเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าชิ้นอื่นแล้ว แถมยังได้ค่า cri และโบนัส ดี เอ็ม จี เพิ่มด้วยทำให้ แอล ซี นี้ดีกว่าชิ้นอื่นแบบฉีกไปเลย ซึ่งเลข damage สามารถฉีกได้มากกว่านี้อีก ถ้าเกิดว่าน้องโดนหม่อนย่ำกระหม่อมทีๆ ส่วน แอล ซี เจ้ายนนั้นดูดี แต่ว่าน้องจะถูกบังคับให้ตีปกติเพื่อเอาผลของ แอล ซี แล้วก็ค่า อี อาร์ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียส แอล ซี นี้ก็แรงเป็นอันดับสองรองจากประจำตัวเลย และส่วน แอล ซี Base นั้นน้องก็ใช้ได้ดีเลย เพราะนอกจากค่า cri ที่ได้ damage counter นั้นน้องก็ได้ใช้แบบเต็มที่เลย และส่วน แอล ซี คาร่าเองก็ใช้ได้ดี แต่ว่าการที่ได้ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะไม่คุ้มค่าเท่า cri เปอร์เซ็นต์ และถ้าคุณเป็นผู้เล่นสายฟรีก็ต้องนี่ แอล ซี Herta ใช่ครับ ใช่ครับ แอล ซี Herta อีกแล้ว พวกคุณรู้กันอยู่แล้วว่ายังไงมันก็ใช้ได้ดี แต่ว่าน้องเองก็ต้องเป็นคนเบรกด้วยนะ ไม่งั้น damage มันก็จะไม่ได้เท่านี้ แต่ถ้าเกิดว่า แอล ซี นี้อยู่กับคนอื่นเนี่ย แอล ซี สี่ดาวที่น่าสนใจก็คือ Under the Blue Sky เราเองก็ไม่ได้สนใจตัวของค่า เอ ที เค ที่ แอล ซี นี้ให้หรอก แต่ว่าค่า cri ที่เราได้หลังจากกำจัดมอนนั้นน่ะถือว่าว้าวกับเรามากๆ และในกรณีที่เราทำ cri balance ไม่ได้เนี่ย มันก็เป็น แอล ซี ที่ดีมากๆเลย แต่ถ้าเราไปเจอมอนเดียวๆเนี่ยก็ไปใช้ใบอื่นดีกว่า และส่วน Secret Wow นั้นก็ถือว่าดูดีใช้ได้ถ้าเกิดว่าเลือดเราต่ำกว่ามอนตลอด ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากๆ แต่ถ้าเกิดเราเล่นแบบ no heal ใน Pure Fiction เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ สุดท้ายนี้ใครได้ใช้ใบไหนเนี่ยก็ตามสะดวกเลย ผมค่อนข้างจะเชียร์ประจำตัวอยู่นะถ้าเกิดว่าคุณมีงบ ยังไงก็ลองใส่เท่าที่มีไปก่อนได้นะ และถ้าคุณเป็นคนที่อวยน้องมากๆ หรือว่าโดนน้องตกเนี่ยเพราะว่าน้องก็เป็นตัวเงวยืดๆอยู่แล้ว Yunli เองก็มีกลุ่มดาวที่ดีมากๆเลย อี หนึ่ง เนี่ยทำให้ Slash กับเขาเนี่ยทำ damage ได้มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และจำนวน damage เพิ่มเติมของเขาเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นสามครั้งจาก หก เป็น เก้า ครั้ง อันเนี้ยนะ peak Yunli นั้นเป็นตัวละครแรกที่ผมตอบไม่ได้เลยว่า อี หนึ่ง หรือว่าประจำตัวดี ซึ่งเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามั่นใจว่าน้องจะโดนตีบ่อยแน่ๆเนี่ยเปิด อี หนึ่ง แรงกว่าชัวร์แต่ถ้าเกิดว่าชอบเล่นง่ายเล่นสบายเปิดประจำตัว แต่ถ้าเกิดเลือกไม่ได้ก็เปิดไปเลยทั้งคู่ แต่ถ้าไม่รู้จะเติมเกมที่ไหนก็นี่เลย
มาแล้วกับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ปรับลดราคา HonkaiStarRail ถูกแล้วถูกอีกถูกกว่าเดิมทุกราคา ถูกกว่าเติมเองมากๆแน่นอนคุ้มสุดๆ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin สะสมใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกมได้แล้วที่เว็บไซต์และ ไลน์ Richman Shop เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
อี สอง นี่ก็จะเพิ่มความก้าวร้าวให้กับน้องขึ้นไปอีก เพราะว่าการทำงานคือเมื่อน้องเคาน์เตอร์เนี่ยน้องจะ ignore defense อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีงบเยอะมาก การมาถึง อี สอง เนี่ยก็ถือว่าพอได้แล้วคุ้มแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราสนใจเรื่อง damage เนี่ยตัวละครนี้จะไปดูดีทีก็คือ อี หก เลย อี สี่ หลังจากเราปล่อย slash หรือว่า call เนี่ยจะทำให้การต้านสถานะของน้องเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง turn อันนี้เนี่ยเป็น E ช่วยให้เราเล่นง่ายเล่นสบายมากขึ้นจากบรรดา ซี ซี ทั้งหลาย ยิ่งถ้าเราเล่นคู่กับเวนจูรีนเนี่ยนี่ก็กัน ซี ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ถ้าเกิดว่ามันมี E R มากพอเนี่ยมันก็เจาะเราได้อยู่ดี แต่ยังไงก็ถือว่ายากมากๆแล้วนะ และ อี หก ขณะอยู่ในสถานะ parry เนี่ยเมื่อศัตรูเป็นฝ่ายปล่อย skill ก่อน ไม่ว่าจะโจมตีหยุนลี่หรือไม่เนี่ยจะเกิด cowl ทันที พร้อมทั้งลบ effect parry ออกไปด้วย และเมื่อปล่อย slash หรือ cowl เนี่ย crit rate ก็จะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็การทะลวงต้านทานกายภาพเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง E นี้ก็ถือว่าดีแน่นอนดีแบบโลกแตกเลย broken สมกับเป็น อี หก แล้ว ภาพรวมของกลุ่มดาวหยุนลี่นั้นถือว่าดีใช้ได้ ซึ่งใครกำลังลังเลหรือว่าตัดสินใจที่จะเปิดไหมเนี่ย ยังไงก็ลองเปรียบเทียบจากเปอร์เซ็นต์ damage ตามภาพที่ผมขึ้นให้ดูได้เลย และหัวข้อสุดท้ายคือหัวข้อที่คนรอคอยก็คือทีม comp นั่นเอง ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูเรื่องทีม comp นั้น คุณจำเรื่องที่ผมเคยเล่าได้ไหมว่า เรื่องของการที่ Yunli นั้นจะโดนตีเนี่ย เราต้องพึ่ง อาร์ เอ็น จี มากกว่า แต่ว่าตัวของ อาร์ เอ็น จี นั้นยังไงก็เป็นตัวเลข ซึ่งตัวเลขนั้นมีที่มาที่ไปเสมอ so แสดงว่าซึ่งเราสามารถควบคุมความเป็นไปได้ของ อาร์ เอ็น จี ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าเราไม่ต้องไปสนเรื่องตัวเลขหรอก เพราะไม่งั้นคุณจะสมองไหลชัวร์แต่ผมจะอธิบายคร่าวๆว่าทุกตัวละครนั้นมีสิ่งที่เรียกว่าค่า aggro อยู่ ซึ่งค่านี้นั้นจะเป็นค่าความน่าจะเป็นที่มันจะทำการลิงหรือว่าทำอะไรสักอย่างกับเรา ซึ่งไม่ใช่แค่การโจมตี ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือจัดทีมตัวละครให้มีค่า aggro น้อยกว่า Yunli ให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ตัวของ Yunli นั้นมีโอกาสโดนโจมตีได้มากที่สุด ซึ่งโดยแต่ละ path นั้นจะมีค่า aggro ของใครของมัน ตัวของ path ล่าสังหารและปัญญาคือ สาม ประสานและลบล้างเฟื่องฟูคือ สี่ ทำลายล้างคือ ห้า และอนุรักษ์คือ หก ซึ่งตัวของค่า aggro นั้นสามารถเพิ่มได้ในตัวละครบางตัวหรือว่าตัวของ แอล ซี เช่น trait ของเจปปี้หรือว่าตัวของ แอล ซี แลนดาวชอยนั่นเอง ซึ่งปัจจัยภายนอกนั้นจะมารบกวน hit chance ที่ Yunli จะโดนโจมตี แต่มันก็ไม่ได้ confirm หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกว่ามอนจะโจมตีโดน Yunli ชัวร์แต่ว่ามันก็แค่มีโอกาสมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่า Yunli ตัวเองนั้นมีโอกาสโดนโจมตีเท่าไหร่ ก็ลองแวะเข้าไปดูที่ Sheet Aggro Calculator ได้เลยลิงก์อยู่ใน description เอาล่ะ เราเกริ่นกันมามากพอแล้ว เราไปดูเรื่องทีมกันเลยดีกว่า ทีมแรกคือ เอฟ ทู พี ทีมซึ่งประกอบไปด้วย Yunli ทิงหวิน เพล่า แล้วก็ลิงข้อดีของทีมนี้ก็คือมันถูก และการที่มีลิงเองก็ช่วย buff ค่า aggro ให้กับ Yunli ด้วยซึ่งมันดีมากๆ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่มีงบขึ้นมาเนี่ย เนื่องจากตัวละครนี้เป็น Mechanic Follow Up ซึ่งเราจะพลาดไม่ได้เลยก็คือทีม Follow Up นั่นเอง ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบยังไงเราก็จัดตามรูปแบบที่เรามีได้เลย ซึ่งเราสามารถเลือกเอา Yunli ไปแทนใครก็ได้ในทีมนี้ แต่ว่าในที่นี้ผมจะไปแทนดรเรโช ซึ่งข้อดีของทีมนี้ก็คือในที่สุดทีมนี้เองก็จะมี Follow Up Attack ที่เป็น damage หมูสักที ซึ่งก็ทำให้ทีมนี้เองสามารถรับมือกับคอนเทนต์มอนหมูได้บ้างแล้ว ส่วนทีมในรูปแบบอื่นเองก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ไม่มีหัวหัวนั้น การใช้ลิงก์แทนนั้นก็ไม่ได้แย่เลย แต่ถ้าเกิดว่าไหนๆน้องก็ rerun มาพร้อมกันแล้วเนี่ย ยังไงก็ลองเปิดมาเล่นคู่กันดูนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งดูโอที่ล้างผลาญมอนได้พอสมควรเลย แล้วก็จบไปแล้วสำหรับคู่มือการเล่น Yunli ฉบับสมบูรณ์ พูดได้ตรงๆเลยว่าตัวละครนี้นั้น power creep คาร่าไปไกลโพด ซึ่งสำหรับผมนั้นผมถือว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ทำออกมาได้ตรงใจสายเมมแบบผมมากๆ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด sub หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย.